ให้กูโทรหาด่าหน่อยดิแม่ลงที่ใครลงคนดูไม่ได้กูลงที่เบอร์โทรนี่แหละมาสักสายกูด่าดิเฮียแต่ขอไม่เอารุ่นใหญ่เด้อ ขอโทรด่าสักสายดิ มาดิมึงโทรมาดิ เฮีย ลุยกะหลี่ ขอแบบไม่เอารุ่นใหญ่อ่ะ ขอแบบรุ่นเล็กอ่ะพิเศษใส่ไข่อ่ะ
บ้องนอนได้ปะ
ไงอ่ะไม่มีใครกล้าโทรมากูสักคนอ่ะ เปื่อยอะไรเปื่อยมึงเปื่อยมึงก็ไปดูที่อื่นมา มึงเปื่อยมึงก็ไปดูช่องอื่นเลยช่องที่มึงชอบเนี่ย โหล ว่า
มึงเล่นงี้วะ มึงเล่นงี้
กูเพิ่งมา
ให้กูไปหน้าบ้านไหม
ไม่เอาไม่เอาครับ
เออเฮียขับรถมึงก็ขับไปดิ มาแตงอ่ะตัวร้ายโคราชอ่ะ
โอเคโอเคครับรอบนี้ผมจะเล่นโอเคครับ
หรือมึงอยากมัดตองแล้วหายเอาไง
อะไรนะครับ
มัดแตงอยากล้อหายไหม
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
ชอบตอนมึงด่าว่าขำดีชอบชอบ
ครับพี่ครับ
เออแฟนไนเปอร์ให้แค่30,000เองด้วย
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ทำไมพี่ตั๊กฟรีจังอะครับ
ฟรีพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยผมนอนไม่ได้สักเตียงเลยอ่ะ
เออ
พี่เดี๋ยวมันก็นอนได้ให้คนออกก่อน
ฮัลโหลครับ
เรื่อยๆพี่
มันโคตรยากเลย
ฮัลโหลครับ ว่า
อะไรเยี่ยมแม่
แม่มึงอะลุยกะหรี่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลว่า
ฮัลโหล
ว่าไง
ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหลไอ้ควาย
พี่ไปเล่นที่ไหนพี่รอบเนี้ย
ฮัลโหลครับ
ว่า
พี่ต่อครับไปเล่นที่ไหนครับ
เลือกเลยน้องเลือกเลยเลือกเลยเดี๋ยวพี่ไปเลือกเลย
เดี๋ยวเราเลือกฐานที่นะ
พี่โม
ว่าไงนะ
ฮัลโหลครับ
ว่า
อันนี้ใช่คุณอิทธิเดช
ไปเล่นคอกหมูว่าไปเล่นคอกหมู
อะไรนะ
อันนี้ใช่คุณอิทธิเดชรามินิตป่ะครับ
ใช่ครับมีอะไรครับ
โหนก็สวยจะเชิญคุณมาออกรายการหน่อยครับ
รายการอะไรนะครับ
โหนก็สวยครับ
โหนก็สวยมันมีด้วยเหรอครับ
ใช่ครับคือมันมีเหมือนแบบ มีคนคนหนึ่งอะครับแบบเขาชอบแบบหลอกเด็กอะไรเงี้ยไปแบบ ฆ่าพวกผู้เยาว์อะไรเงี้ย
ไม่มีนะ
มันมีข่าวว่าแบบอิทธิเดชอะเป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหาที่เขาหา
ติดรถเข้าไปได้บ้าง
มันมีด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ คือถ้าออกมาเนี่ยครับจะให้แบบว่า
เฮ้ยโหลเมื่อกี้ลงมากับไอแปดใครไปด้วยดิ
เราหลอกผมมา
ไม่ผมไม่เคยพาผู้เยาว์นะครับ
เออแต่มันมีคนบอกมาครับ เป็นแบบวงในอะครับพวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยครับ
โอ้ไม่ใช่ผมแล้วครับ
อ๋องั้นถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาต ให้พวกคนที่เขาจะรุมประชาทัณฑ์ไปรอหน้าบ้านนะ
บ้องอยู่ไหนวะ
กูขอมึงตัวกูไหม
ไอ้แปดสีดำอ่ะ
ฮะไอ้เหี้ยมึงเอาปะ
พี่โฟนเสร็จยังพี่
เออใช้คำพูดอย่าหยาบคายนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังออกรายการผมก็สวยอยู่นะครับผม
จริงไหมครับเนี่ย
พี่ไปร่วมไหนอ่ะ
จริงครับจริงครับ คุณอยากแก้ต่างอะไรไหมครับ กับที่คุณทำอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องแบบว่าโหดร้ายต่อสังคมไทยสมัยนี้มากเลยครับ
งั้นผมฝากขอโทษด้วยครับ ผมไม่ได้อยากโหดร้ายอะไรหรอกครับ ผมปรับตัวเป็นคนดีแล้วครับ
แต่ที่เราทำมาแบบห้าคนอ่ะเขาฉีกเลยนะเราทำอะไรอย่างเงี้ยมันรุนแรงไปมากหรือเปล่าครับในสังคมอ่ะ
รายการพี่เจ๊งวันไหนอะครับ
อะไรนะครับ
รายการเจ๊งวันไหนครับ
อ๋อเนี่ยถ้าได้คุณเอตาวินิตมาออกรายการ
พี่อยู่หรือเปล่า
ครับไม่อยากจะชวนมาออกครับ
ผม
เราเป็นประเด็นมากเลย
พี่นอนอยู่66อ่ะ
ประเด็นที่อะไรมึงไหวไหมเนี่ย
พี่ขึ้นมาขับเลยนะผมเปิดแป๊บ
ถ้าคุณไม่สนใจเราจะมาออก
กูไม่ไป กูไปกูต้องได้ตังค์มีค่าตัวไหม
ถามบอสเลย
มีครับพี่มี
พี่ตาม
ไปแป๊บนึงแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงมีเท่าไหร่
ถ้าแบบออกแบบว่านัดเวลาได้อะไรเงี้ยครับก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งครับถ้าได้ภายในอาทิตย์หนึ่งอาจจะได้เงินประมาณ400,000ครับ ต่อออกครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องชวนผู้ต้องหา5 คนมาด้วยครับ
ที่ไหนที่ไหนครับที่ไหนเนี่ย
เวิร์คพัมสตูดิโอครับ
เวิร์กอะไรนะครับ
เวิร์คพัมสตูดิโอครับ
อยู่แถวไหนครับเวิร์กพัมสตูดิโอ
อ๋ออยู่แถวทองหล่อสุขุมวิทซอย 4ครับผม
ฮัลโหลเล่นได้ต่อเหรอเนาะ
เพราะว่าตอนนั้นมีเหมือนแต่ว่ามีลูกคนขับฟอร์จูเนอร์ไปกัน5 คนนะแต่บนรถมี
ลุงอยู่ไหนอ่ะทาโร่ถามอ่ะ
เด็กด้วย
เด็กชื่ออะไรเหรอครับ
อยู่ในวอลแล้วไปแล้ว
อยู่ลุงก็ตอบดิลุงอยู่
มา
ก็บอกไป
หลุยมั้งครับ น้องหลุย
ฮัลโหลลุง
ไม่ดับไม่ดับ
เขาไปทำอะไรเหรอครับ
ต้องตมอ่ะฮัลโหลถามว่าลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนถามลุง
ลุงมากาเธอลุงมาเธอแล้ว
นะไปนะรอผมแป๊บนึงนะ
รถใครว่างอ่ะ
มึงเยอะแล้วลุยกะหรี่นี่มึงเยอะแล้วไม่ไปหรอกรายการมึงอ่ะรายการเร็วๆไอ้เหี้ย
กับทาโร่อ่ะทาโร่เอาทาโร่ไปด้วย
เดี๋ยวผมเล่นได้ต่อนะผมขอโมแป๊บนึง
เฮ้ยผม
ถ้าไม่แก้ต่างอะไรก็รับสภาพเลยนะครับ
ออกช่องไหนกูอยากดูออกช่องไหน
เฮ้ยทีนี้เราต้องเล่นใจเย็นนะเราจะไม่เสีย
อะไรนะ
มันจะไอ้นั่นหมด
โมเดิร์นนอ
โฮม
เล่นกันเหมือนเดิมเลยอย่าไปซีเรียสนะ
รายการใหม่จากช่อง 6ครับ
อ๋อ
พี่ผมเปิดอยู่เลยพี่
ผมชอบดูช่อง 7นะครับกับช่อง 3อ่ะ
จบเอา
อันนั้นดังไม่พอครับ
อย่าแบบ
กูฟ้องนะ
มึงอย่าเล่นกันตลอดเวลาเว้ยไม่เป็นไร
ฟ้องนะ
ฟ้องไม่ได้ครับผมมีทนายส่วนตัวด้วย ถ้าจะฟ้องอะไรอะผมแต่ผมใส่ซองไว้
บางเนี่ยมันจะทำให้พวกมึงเสียสติ
เออแล้วแต่แม่มึงเถอะ
ดีแล้วดีแล้ว จังหวะที่เราแพ้คือจังหวะมันได้เปรียบเลยทั้งมุมแคบ
เอาไงเฮ้ยฮัลโหลเอาไงเหลือกี่คนนับดิ
รอไอ้บ้องแป๊บพี่ไอ้บ้อง
เหลือกี่คนเหลือกี่คนใครตมอ่ะ
ไอ้ทาโร่เล่นได้อยู่บอส
ไอ้บ้องไปไหนอ่ะ
มันตอมอพี่ไม้ดับ
ในวอลมี17คนอ่ะ
เอางี้ถ้ามึงเจอถ้ามึงอยากเล่นนะ สมมุติว่ามันไม่ฝั่งมันไม่มีใครเล่นแล้ว แต่ว่าหมอยังมี3อ่ะมึงเจอตรงไหนมึงแทงได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องนัด fight แบบนี้นะอันเนี้ยก็คือ fight อะที่ให้ฝึกอย่างเงี้ยมันได้เปรียบอย่างหนึ่งเว้ยก็คือเวลาวันวอจบอ่ะเออมันได้ fight แบบจริงจังเลยไงเข้าใจปะ
ครับบอส
เยอะแล้วก็อย่าไปคิดเยอะกันเฮ้ย
เออเล่นเล่นไปเลยเล่นไปเถอะ
มันคือการแบบ
ที่แบบ